Okay, the other reason is we want children to be close to nature, as these days everybody's living in cities in cramped lives. So we want them to come into nature, feel the fresh air passing through their body, to play in the fountain, to play in the stream. Yeah, it's just a change from their daily lives where they're used to just being in the air conditioning or playing with their computer games or telephones.
ตอนแรกก็เข้ามาค่ะแล้วก็ไปปลูกเห็ดก่อนแล้วก็ หลังจากนั้นเขาก็มาทำสบู่นะคะ ก็คิดว่าสบู่ธรรมชาตินี้อาจจะกลิ่นแบบเหม็นหืนกว่านี้ค่ะแต่ว่าพอรู้ว่ามันไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดเอาไว้มัน ก็รู้สึกดีอะค่ะ
We'll call it multi-purpose detergent. Remember you asked me if that's detergent? We're going to make detergent now.
Remember.
Remember, okay?
Is it a circle?
ก็เดินป่าก็มีกิจกรรม กลางทางก็เป็นบิงโก แบบ สิ่งของในป่า
การที่เราเล่นบิงโกระหว่างทางเดินป่าครับทำให้พวกเราเนี่ยครับได้รู้จักศัพท์ภาษาอังกฤษของต้นไม้แต่ละชนิดครับ
ตัวนี้มันจะดูดซับน้ำเอาไว้แล้วก็ปล่อยน้ำลงมาทีละน้อยทีละน้อยทีละน้อยอยู่ได้นานตลอดปี
นกชุบก็ตอนแรกปั้นยังไม่ค่อยเป็นนะคะเพราะว่ามันไม่เหมือนดินน้ำมันเพราะว่าอันนี้มันต้องรีบปั้นเพราะว่าไม่งั้นถั่วมันจะแห้งแล้วก็แตก ตอนทำหน้ากากค่ะก็คือเขาจะเอาทิชชู่มารองที่หน้าแล้วเอาหนังสือพิมพ์มาแปะที่หน้าเสร็จออกมาก็ไว้อย่างที่คิดอะค่ะ
พี่ๆเนี่ยก็แสดงละครให้พวกเราดูครับ แล้วก็ให้พวกเราเนี่ยแสดงละครต่อจากพี่เขาซึ่งมีสัตว์4ตัวคือกระทิง อินทรี หนู แล้วก็หมีครับซึ่งนิสัยของแต่ละตัวเนี่ยจะแตกต่างกันครับ
เราจะไม่มีบ้
เราจะทำไงดี
เดี๋ยวคิดวิธีก่อน
เราต้องมาแก้ปัญหากันว่าเราจะทำยังไง
ใครมีไอเดียอะไรบ้าง
ก็หลังจากนั้นเราก็ต้องมาต่อเขาเอง ไม่ก็คิดเรื่องขึ้นมาใหม่ให้มันทำนองเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เราไม่ควรทะเลาะกัน
2 million baht.
I am the mouse.
โอเค
เฮ้ย ไปเลย
เจอแล้ว อะไรอ่ะ ได้ไปแล้วหยิบไปได้แล้ว
อ๋อมาสองตัว
เดี๋ยว
เสื้อตัวนี้แทนความรู้สึกของ4วันที่ผ่านมาขอให้ทุกคน ใส่ความรู้สึกลงไปในเสื้อนี้
รูปศิลปะ
เป็นรูปศิลปะใช่ไหม มันแบบไม่มี
คำบรรยาย
ปิดเทอมนี้ผมมาเที่ยวค่าย Mountain Kid English Camp ก็เพราะว่า ผมเนี่ยอยากจะให้ตัวเองเนี่ยเก่งภาษาอังกฤษมากขึ้นและอยากจะสนุกกับเพื่อนๆครับ ถ้ามีกิจกรรมคราวหน้าครับผมก็จะมาอยู่แล้วครับเพราะว่าการที่มาที่นี่ครับทำให้เราฝึกพัฒนาภาษาอังกฤษของเรา แล้วก็ ทำให้เราได้รับอากาศบริสุทธิ์ไม่เหมือนกับที่อยู่กลางถนน หรือป่าคอนกรีตครับสัมผัสป่าจริงๆจะดีกว่าป่าคอนกรีตนะ